วัสดีครับ ผมชื่อแมน อยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ได้ผลิตน้ำแบบเนี้ยขึ้นมา ผมถ้าใครคิดว่าในโลกเนี่ยใครคิดว่าน้ำสีเนี่ยมันมีประโยชน์เนี่ย ถ้าจะเอาผมไปร่วมงานเนี่ย ก็โทรมา แต่ว่าผมผลิตไม่ได้เยอะนะ ได้วันละแค่100 ล้านลิตรนะ ผม ถ้าเกินนี้ผมไม่รับผลิต ครับเนี่ยน้ำแบบเนี้ย เนี่ย ผมจบ ผมใช้ความรู้จาก หนองเรือวิทยา โรงเรียนเก่าผมวิทยาศาสตร์ จบม.3 ผมได้ผลิตน้ำมันขึ้นมาแค่สีเนี่ยดู ครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับเนี่ย โทรมาได้ตาม ที่ผมลงไปใน YouTube หรือ Facebook เนี่ย มันเป็นสีเนี่ยออกสีม่วงๆนะครับเนี่ย สีม่วงๆส้มๆ เนี่ยครับ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย นะครับ นะครับผมทำทุกวันนะ ใกล้ๆนะ ลักษณะ น้ำแบบนี้ ผมส่องใกล้ๆ ถ้าใครคิดว่าใครเคยเห็น มวลน้ำลักษณะนี้หรือสีของน้ำลักษณะเนี้ยแล้วเอาผมไปร่วมงานนะได้ โทรมาเลยเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เนี่ยที่เป็นมวลน้ำใสๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เราส่องดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นะครับ แบบนี้เนี่ย ผมผลิตแล้วผมเททิ้งทุกวันผมไม่รู้แต่ประโยชน์ของมันใช่เนี่ยครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย เนี่ย ผมจะร้องเพลงให้ฟัง ชอบร้องเพลง คุณจะรู้ไหมครับ คืนนี้ผมนอนไม่หลับ คุณจะรู้ไหมครับ หน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้า อยากให้คุณโทรมาราตรีสวัสดิ์ พูดชัดๆสักคำว่ารัก ครับแค่นี้แหละ นี่นะครับผลิตแล้วก็สาดทิ้ง ถ้าใครคิดว่าน้ำมันได้ประโยชน์เนี่ย ก็รีบโทรมาเลยเนี่ยครับเนี่ย นะครับเนี่ย เป็นมวลน้ำแบบนี้ถ้าน้ำนิ่งจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราไฟส่องดูเป็นสีแบบนี้ เนี่ยง่ายๆเนี่ย นี่ครับเนี่ย ผมผลิตทุกวันเนี่ย สีเนี่ยนะเนี่ยความใสของมันตอนเราเอาไฟส่องดู นะครับ ไฟส่องดูจะเป็นแบบนี้ขาวๆเนี่ย มันมีชีวิตนะเนี่ยไฟส่องดู เห็นไหมคุณมองเห็นไหม พวกคุณมองเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็สาดทิ้งแบบเนี้ยถ้าใครชอบคิดว่ามีประโยชน์เนี่ย โอเคนะ สวัสดีครับ